เศรษฐกิจทั่วโลกกำลังเผชิญกับความผันผวนที่หนักหน่วง ราคาสินค้าที่สูงขึ้น ค่าครองชีพที่บีบคั้น แต่รายได้ของผู้คนกลับไม่เติบโตตาม หลายประเทศมีความเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน คนรวยบางกลุ่มกลับยิ่งรวยขึ้นอย่างมหาศาล มีทรัพย์สินที่งอกเงยในทุกวิกฤต ขณะที่คนจำนวนมากกลับต้องดิ้นรนเพียงเพื่อให้มีอาหารครบสามมื้อ ภาพที่เห็นได้ชัดคือ คนจนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หลายครอบครัวตกอยู่ในวงจรหนี้สิน ไม่มีโอกาสลุกขึ้นยืนอย่างมั่นคง เพราะทุกครั้งที่เศรษฐกิจสะดุด สิ่งแรกที่กระทบคือชีวิตของคนเล็กคนน้อย การหางานยากขึ้น รายได้ลดลง แต่ค่าใช้จ่ายกลับไม่เคยหยุดรอ นี่คือความจริงที่สะท้อนให้เห็นว่า ความมั่งคั่งของโลกไม่ได้ถูกแบ่งปันอย่างเท่าเทียม และช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนกว้างขึ้นทุกวัน ชีวิตของคนส่วนใหญ่ต้องต่อสู้กับความไม่แน่นอน ในขณะที่บางคนแทบไม่รู้สึกถึงวิกฤตเหล่านี้เลย และนี่อาจเป็นคำถามที่ควรหยุดคิด ว่าเราจะปล่อยให้โลกเดินไปในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำต่อไปหรือไม่ หรือจะเริ่มหาหนทางที่ทำให้ผู้คนมีโอกาสลุกขึ้นได้จริง ๆ โดยไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง